เก็บ ตก จบ แล้ว ค่ะ ค่ะ เอาใหม่เอาใหม่นะเก็บตก จบ แล้ว ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไหนพูดให้เร็วขึ้นดิ เก็บตก จบแล้ว ค่ะ
ค่ะ
เอาพูดยาวๆเลยดิ เก็บตกจบแล้วค่ะ ลองพูดก่อนลองพูดก่อน
ตก จบ
เอาใหม่ใหม่ เก็บ
เจ็บ
ตก
จบ
จบ แล้ว
แล้ว
ค่ะ
ได้
พูดทีเดียวเลยเก็บตกจบแล้วค่ะ เหมือนโปรดรักษาความสะอาดอ่ะ พูดดิ เก็บ
เจ็บ
จบ
จบ
แล้ว
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ